นี่นะคะเป็นไม้ ที่เพื่อนเขาให้มา เป็นรั้วไม้เราก็เลยจะเอามา DIY ค่ะ เห็นไหมคะสีเขียว เขาลายสวยนะแต่เสียดายเนาะ เราทิ้งไว้นานมันก็มีผุบ้างเดี๋ยวเราจะเอามา DIY ทำรั้วกันค่ะ จะเปลี่ยนเป็นสีขาวให้หมดเลยนะ ไม้เนื้อแข็งอันนี้ แข็งมาก นี่ กำลังทำเสา กำลังทาสี มีอุปกรณ์ช่าง เกลื่อนเลยค่ะ <laughs> แล้วเราก็ไปซื้อไม้มาเพิ่ม ไม้เสาด้วยแล้วก็ไม้ระแนงอันนี้ด้วยซื้อมาเพิ่ม ประหยัดทุนประหยัดทรัพย์นิดหน่อย แต่ไม้อันนี้ เราได้มานี้โอ้โหแข็งแรงมาก หนัก หนาแข็งแรงเหมือนจะเป็นไม้เนื้อแข็ง Mr. DIY ตอนนี้สามีก็กำลังดูเสานะคะที่เราไปซื้อมาก็เป็นไม้เก่าเนาะเผื่อมีรูอะไรอย่างเงี้ยที่เขาถอดน็อตออกก็มาโป๊ะค่ะ แล้วก็มาโป๊ะก่อนที่จะทาสี มาอุดรูนะคะที่เป็นรูที่เขาเวลาเขาถอนตะปูออกอะค่ะ แล้วก็ต้องโป๊ะให้หมด และเดี๋ยวเราก็จะลงสีรองพื้น พอเราลงสีรองพื้นแห้งเราก็จะลงสีจริงค่ะ อันนี้ให้ดูนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือช่างและวิธีการทำ DIY แต่ไม่ได้บอกเลยค่ะขั้นตอนทำอะไรบ้าง <laughs> เพราะว่าถ่ายไม่ทันค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน อันนี้จะเป็นเสา เสาตั้ง สำหรับยึดแผ่นไม้สีเขียวตรงนู้น Painting
Undercoat.
Undercoat.
Primer, whatever you want to call it. In Thai.
ฮะ
Thai, you call primer. No? Foundation.
Foundation.
Oh, that's what.
ให้ทาสีไปก่อน เดี๋ยวเราจะไปดู ขั้นตอนต่อไป อันนี้เสาเสือตัดมาวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ มาค่ะ มาดูกันมาตั้งเสา สามีตั้งไปแล้วค่ะ เสาแรก อันนี้เสาที่สอง เราจะตั้งทั้งหมด5เสานะคะ เพราะเราวัดความยาวของรั้วไว้แล้ว ก็พอตั้งเสาเสร็จ สกรูที่เราล็อกเข้าไปเดี๋ยวเราก็จะต้องทาสี ทับอีกทีหนึ่งนะคะ ไปติดตามกันค่ะ อากาศร้อนดีค่ะ 2 วันนี้ฝนไม่ตกรีบทำ เดี๋ยวไม้ที่เขาให้มาเดี๋ยวจะ ชื้นหมด ไม่ได้ช่วยเลยนะคะเนี่ย สามียกขึ้นยกลงคนเดียวค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะต้องทำอาหารอร่อยๆให้ทานซะแล้วค่ะ เช้านี้คุณพ่อบ้าน DIY กำลังทาสี ไม้สีเก่านะคะ จะทำรั้วเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีขาว อากาศดีเช้านี้ แดดออกรีบทาจะได้แห้งไวๆ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะเปลี่ยนยังไง นู่นตรงนู้นค่ะ ตั้งเสาไว้แล้วนะ เดี๋ยวอันเนี้ยจะเอาไปใส่เลย ทาสีก่อนนะคะ
Definitely.
ลองพื้นก่อนนะคะ หลังจากรองพื้นแล้วก็มาพ่นค่ะ เพราะการพ่นจะไวและก็จะง่ายด้วยนะคะ สามีก็ใช้วิธีพ่นได้ไวๆค่ะ แล้วก็รอให้แห้งแล้วก็ไปขึ้นค่ะ อ่ะ มาดูกันค่ะ เดี๋ยวเราจะ พอแห้งเสร็จแล้วเราก็ขึ้นแล้วนะคะ สามีขึ้นคนเดียวเลยไม่เรียกเลยค่ะ ก็เลยถ่ายไม่ทัน อันนี้ไม้แผ่นเล็กไว้ support ข้างหน้า อ่ะ มาดูผลงานของตัวเอง <laughs> สามีมายืนดูผลงานของตัวเองค่ะ ว่าโอเคไหม ตรวจเช็คความเรียบร้อยแต่ละแผ่น ก่อนใส่แผ่นต่อไปนะคะ สามี Mr.DIY พ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่เรียกเราด้วย เอาไปใส่แล้วเดี๋ยวตามไปดูค่ะ ไปประกอบแล้ว นี่ เห็นไหมคะ ใส่แล้วค่ะ ตรงนู้นยังโล่งๆอยู่นะ เห็นไหม ตอนนี้เราใส่แล้วค่ะ เราใส่แล้ว นี่นี่นี่ สวยไหมเอ่ย ตรงนี้เป็นไม้ยึด support นี่นะคะ support ข้างๆ นี่ก็ยึดค่ะ นี่ ยึดเพื่อไม่ให้แผ่นเนี้ย เขาล้มลงมา เอาตัวนี้ยึด มาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ให้ดูภาพโดยรวมนะคะ ต้นไม้พี่แมวก็ตัดให้ต่ำลงมาจากรั้วหน่อย เพราะจะได้ดูบรรยากาศของรั้วได้สวยงาม จะได้เห็น pattern ของรั้วด้วยค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม ถ้าเกิดถูกใจยังไงก็ ช่วยกดแชร์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้า พี่แมวจะมาทำอาหารอร่อยๆให้สามีทาน เดี๋ยวไปติดตามในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปละค่ะ